สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ โซเมกเดือนมีนาคมนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ Channel ของหมอแจนนะคะ จะยึดถือตามแบบสากลนะคะ แบบตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ถ้าท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วชมแล้วนะคะ พลังงานตรงกัน <coughs> ก็สามารถรับชมได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เวลคัมนะ ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ เราจะมาดูพลังงานโซเมกนะ เดือนมีนาคมนะ คุณสิงห์นะคะ จะเป็นพลังงาน energy แบบไหนนะคะ ในการดูดวงหรือการพยากรณ์นะคะ ที่เป็นแบบว่านะคะ โหลดคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ ของหมอแจนนะคะ แจ้งทุกครั้งนะว่าเป็นการดูแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงแบบภาพอ่าดูดวงแบบของคุณนะคะ คนเดียวนะ มันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หมอจะอ่านพลังงานตามหน้าไพ่ที่สถานการณ์ไพ่บอกแค่นั้นนะคะ ไม่ไม่ซีเรียสไม่ดราม่า ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวก็นะคะ นะคะ แอดไลน์มานะ โอนเงินนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นแบบพูดคุยนะคะ ผ่านไลน์นะ ไม่เปิดกล้องนะคะ แล้วก็ท่านใดที่นะคะจะแบบพิมพ์คำถาม เป็นแบบพูดคุย สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นแบบว่านะคะ เป็นแบบพิมพ์คำถามก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นนะคะ ตัวเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่ซิมมือถือ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะ วิธีการใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะนะคะ แจ้งเฉพาะคนที่ได้รับตัวเลขแล้วเท่านั้นนะคะ บุคคลที่แอดไลน์เข้ามาถามหรืออะไรเฉยๆหรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่แจ้งขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้าใจกันนะคะ เลขมงคลนะคะ การงานการเงินโชคลาภนะคะ ความรักนะ อ่านะคะ ข้อหนึ่งนะ มีราคาบอกนะคะ ตรงใต้คอมเมนต์นะคะ เราจะมีราคาอะไรบอกชัดเจนนะคะ ข้อสองนะคะ ก็คืออ่าหาแฟนต่างชาตินะคะ มีคนคุยต่างชาติหลายครั้งแล้วไม่ได้สมหวังสักทีเจอแต่พวกสแกมเมอร์เยอะแยะอะไรแบบนี้นะนะคะ ก็มาจัดเลขมงคลเสริมไปนะ บางคนสมหวัง บางคนเจอนะคะ พ่อแม่บุญธรรมอุปถัมภ์อะไรเยอะนะ คนต่างชาตินะคะ เจอคนที่ดีๆนะคะ เราสามารถเจอได้นะคะ เพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะเนาะ นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูคุณสิงห์กันนะ แล้วก็ใครอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับมา ก็สามารถจัดเลขมงคลเสริมได้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณสิงห์หกถ้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ หวนนึกถึงย้อนนึกถึงในอดีตความรักเก่าคนรักเก่าคนรักที่นะคะวัยเด็กย้อนนึกถึงอดีตนะคะ ในอดีตภาพแบบไหนก็นะคะ เรานึกถึงแบบนั้นนะ เดี๋ยวหมอขอขยับกล้องนิดนึงนะ อืม นึกถึงนะคะ ภาพ ภาพในภาพในวันวาน อืมนะคะ ภาพในวันวาน ภาพในวันวานนะ ภาพในวันวานที่ผ่านมา <coughs> เรามาดูกันเลยโซเมกนะ อดีตเป็นแบบไหน นะคะสิบไม้เท้า นึกถึงนะคะความรู้สึกที่ต้องแบกความสัมพันธ์นะคะต้องมีความเครียดความทุกข์วิตกกังวลนะคะคุณกำลังนึกถึงความเครียดความทุกข์วิตกกังวลเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะราศีสิงห์นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณน่าจะรู้แหละว่ามันจบไปแบบ complete แล้ว จบแบบ complete นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางครั้งเนาะคุณนอนไม่หลับกลางดึกก็ ย้อนกลับมานึกนะคะนะ กลับมานึกหรือนะคะอยากให้ใครบางคนนะคะที่คุณเฝ้ารอคอยเขาได้วนเวียนกลับมาหาคุณสักทีนะคะเป็นความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าคะ นะคะอันนี้คือเป็นในอดีตนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูว่านะคะใจคุณรู้สึกแบบไหนนะคะ ใจคุณรู้สึกแบบไหนนะคะ ขออภัยหมอเขายื่นเก้าอี้นิดหนึ่งนะ จะมีเสียงดัง เอาละนะคะใจคุณตอนนี้คุณรู้สึกแบบไหนใจคุณนะ อ่านะคะ อาจจะอยู่กับครอบครัวอาจจะอยู่ที่บ้านของตัวคุณเองนะคะอ่า มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่ที่บ้านหรืออาจจะทำงานที่บ้านทำงานที่ทำงานที่ร้านที่บ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรของคุณเองนะคะ ใจคุณนะคะ ถ้าถามว่าอยากมีความรักไหมอยากแต่งงานไหมก็อยากอะนะอืมบางครั้งเราจะเจอคนที่ดีไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ <coughs> ใจคุณนะคุณอยากได้ผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนนะคะไม่อยากได้ผู้ชายเจ้าชู้อืมแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะปากหวานหรือพูดจาดีก็จะอยู่ในผู้ชายเจ้าชู้นั่นแหละนะคะนะคะตอนนี้คุณนะคะก็เลยรู้สึกเหมือนลังเลสองจิตสองใจมีเครียดคิดวิตกกังวลนะคะบางครั้งก็ได้อยากได้ผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนผู้ชายที่นะคะจริงจังจริงใจ ผู้ชายที่พูดตรงๆนะให้ความชัดเจนกับตัวเรานะคะหรือนะคะอีกใจหนึ่งคุณก็คิดว่าตอนนี้ฉันก็อยู่กับครอบครัวฉันเองหรือนะคะฉันก็มีความสุขดีนะไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องเอ่อมีความรักก็ได้ไหมเออนะคะ อืมนะคะ The Empress นะบางทีนะคะบางครั้ง เรานะถ้าเกิดว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มาทีดีแต่ทีแรกๆแล้วนานไปก็รู้สึกเหมือนบางทีเรา ไปบางทีเราไปเจอคนที่เราไปรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ Empress ขึ้นมาเนี่ยเนาะเหมือนว่า เขาก็ทำให้เราเหมือนว่าเหมือนมาหยอดเราอะแล้วก็จากเราไป อืมนะคะ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้เหมือนเรายังนั่งรอคอยเขาเขาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขายัง เขาอืม เขายังมีภรรยาอยู่อะไรประมาณนี้หรือเราไปเจอแต่คนที่มีเจ้าของอ่ะคนที่มีเจ้าของ <coughs> คนที่มีเจ้าของเข้ามา เขาเรียกอะไรอ่ะหยอดขนมหวานเราอ่ะเออมาขายขนมจีบเราอะไรประมาณนี้นะขายขนมจีบเราเราก็นะคะ อาจจะมีการหวั่นไหวไปกับเขาอะไรแบบนี้ <coughs> นะคะทีนี้เรามาดูต่อ <coughs> ใจเขานะ The Tower นะเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเรื่องราวในอดีตความรักในอดีตของเรากับเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น The Tower เนาะความสัมพันธ์พังทลายไปแล้ว อ่าไพ่ The Sun นะ เขาบอกว่าเขาอยากให้เราเริ่มต้นใหม่นะคะอย่าเจ็บปวดเลยอย่าเครียดแค้นหรือนะคะ เอ่ออย่ารู้สึกเศร้าเสียใจอย่าจมกับความทุกข์ความรักครั้งนี้อยู่ตรงนี้นะคะเขาอยากจะพูดปลอบโยนใจคุณนะเขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาว่า The Sun คือ The Sun ขึ้นนะเขาบอกว่าไม่ว่าวันเวลานานเท่าไหร่เนี่ยเขาอาจจะมองดูเราอยู่นะคะ นะคนที่นะคะเข้ามาอ่าคุณกำลังนะ เขาบอกว่าให้เปิดใจนะคะอืมเขานะใจเขาบอกว่าให้คุณเปิดใจคบคนอื่นเถอะถ้าเขามีคนของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ มันเป็นเวลาที่นานแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เหมือนยังรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันว่านะคะเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณ อืมนะเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีกับคุณไปหรือว่าคุณทำอะไรไม่ดีกับเขานะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ อาจมีการแอบมองแอบดูแอบอะไรกันอย่างนี้นะคะคุณอาจจะแอบดูเขาหรือเขาก็อาจจะแอบดูคุณอยู่นิ่งๆแต่ก็บางทีก็อยากติดต่อสื่อสารมาแต่ก็คือถ้าเกิดติดต่อสื่อสารมามันก็ทำให้คุณเศร้าเสียใจอีกนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะ นะคะทีนี้เรามาดูว่าเขารู้สึกอย่างไร ว้าวนะคะมันเป็นไพ่เสียใจนะคุณสิงห์ โซเมทนะคะเดือนมีนาคมนะคะมันเป็นความเศร้าเสียใจรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะเจ็ดดาบนะคะเป็นพลังงานของใคร energy ใครไม่รู้เหมือนกันนะหมอจะอ่านตามหน้าไพ่เนาะ นะมันเป็นความหยุดนิ่งนิ่งเงียบนะคะ จริงๆนะคะถ้าถามว่าอยากติดต่อสื่อสารไหมอยากติดต่อสื่อสารแต่ก็มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นถ้าพูดคุยกันไปเดี๋ยวก็มีอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนใส่กันนะคะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะเขารู้สึกแบบนี้นะคะเขาก็เลยทำแบบนี้นะคะ อืมในอดีตที่ผ่านมามันน่าจะแบบว่ามีความสุขนะแล้วก็ความสัมพันธ์พังทลายเราเจอรู้ว่าเขาอะมีคนอื่นของเขาอยู่แล้วจริงๆแล้วก็เออ นะเขาแอบมาคุยกับเรานะเรารู้สึกเศร้าเสียใจนะคะต้องแบกทนหนักเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มายาวนานแค่ไหนแล้วที่เราเก็บกอดเขาไว้นะคะยังรู้สึกถึงเขายังมีความรักถึงเขาเหมือนว่านะคะ อ่า โลกเนี้ยโลกทั้งใบเนี้ยนะเรารอแต่คนนี้เราเฝ้าเราเฝ้ารักเฝ้ารอคนนี้อย่างเดียวนะคะอืมนะคะตอนนี้นะคะมันยังเป็นเจ็ดดาบอยู่มันเป็นอะไรที่แอบซ่อนนะคะซ่อนเร้นนะมีความเครียดทุกข์วิตกกังวลกลางคืนนอนไม่หลับตื่นขึ้นมา ตอนนี้ก็รู้แหละว่าเออสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> เลี้ยงดูตัวเองได้ฉันไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรแต่นะคะคุณก็ยังเจ็บ มีทั้งเก้าดาบและสิบดาบแต่คุณทำเหมือนไม่เจ็บนะคะเพราะว่ามันเป็นสี่ดาบเหมือนว่าฉันนิ่งๆแต่จริงๆในใจคุณลึกๆอ่ะมันมีความเครียดความเศร้าแล้วก็เสียใจผิดหวังว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ <coughs> นะคะความสัมพันธ์อันนี้แบบจบแบบคอมพลีทนะเขาคนนั้นอาจจะพูดกับคุณแบบชัดเจนจริงจังบางทีนะคะเขา อยากจะบอกคุณนะว่าแบบว่าอยากจะติดต่อสื่อสารมาว่าให้เปิดโอกาสเปิดใจคบคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะคนใหม่นะคนใหม่ที่ดีพอคนใหม่ที่ดีงามนะคะเนาะ เรามาดูข้อความรักจากโซเมทของคุณนะนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเข้ามานะนะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุขอ่านะคะตอนนี้เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอกับคุณนะเขาจะเข้ามานะคะ อ่าจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันเลยนะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ จะไม่ต้องทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าไปวิ่งตามความรักความสัมพันธ์คุณรู้สึกเจ็บปวดเหน็บหนาวที่เหมือนไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยเราเหมือนต้องไปวิ่งตามเขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เอาละนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะนะคะเขาอืมนะคะบอกว่านะเขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณหรือคุณฝันเห็นเขาโดยที่เหมือนคุณยังไม่เคยเจอกัน อืมเหมือนคุณยังไม่เคยเจอกันเลย <coughs> มีพลังงาน energy ทางความฝันฝันแบบว่า เอ๊ะไม่เห็นหน้าชัดอะนึกออกไหมแบบ คุณเข้าใจประมาณแบบว่าเราฝันถึงใครคนใดคนหนึ่งแต่เราไม่ได้มองหน้านึกออกไหม อืมเห็นแต่รูปร่างอะไรเงี้ยลักษณะแต่รู้สึกในในความฝันว่าคนนี้เป็นแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเข้ามามอบความรักความสุขเข้ามาคอย support เออเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณอยากได้อะไร อ่ะ คุณจะเจอ soulmate นะคะตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปพลังงานที่ดีอาจจะมีการนัดเดทพูดคุยนะคะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็คุณอยากได้อะไรอ่ะเขาจะ support ให้คุณหมดเลยอ่ะ นะคะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาคนใหม่เข้ามาพูดคุยหรือตอนนี้กำลังพูดคุยดูดูกันอยู่แต่ตอนนี้เป็นการดูแบบภาพรวม general reading นะคะที่รักนะ เอาละทีนี้เรามาดูข้อความรักที่เป็นการ์ดคำที่หมอจานทำขึ้นมาสีดำนะ อ่า <coughs> พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้ากาลเวลาพิสูจน์รักเรานะคะเพลงคนทางนั้นนะคะมีความห่วงใยเข้ามานะ ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกินแสดงว่านะคะยังไม่ได้เจอกันก็รอคอยว่าเอ๊ะเมื่อไรโซเมทจะได้นะคะมาเจอกันสักทีเป็นคู่รักคู่แท้คิดถึงทุกวันนะ นะคะคิดถึงคำเดียวสั้นๆที่อยากบอกเธอนะคะเขาก็ส่งพลังงานมาบอกแบบนี้นะ คิดถึงเสมอนะคะอยากกอดอยากทำให้มากกว่านั้นนะคะ คนเดียวในหัวใจแล้วก็ <coughs> คิดถึงเธอทุกวันนะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่าโซเมทเขาคนนั้นนะคะมีจริง <coughs> มีตัวตนจริงๆเราอาจจะยังไม่ได้เจอแต่ตัวเขาก็เฝ้ารอคอยเราแบบนี้เหมือนกันอาจจะรอนานแล้วตอนนี้ฉันอายุสี่สิบเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไรเธอจะมาสักทีอะไรประมาณนี้นะคะนะ อืมนะคะทีนี้เรามาดูต่อ เราจะมาดูต่อนะว่า เอาล่ะนะ <coughs> ตั้งแต่วันนี้นะคะที่คลิปนะคะคลิปโหลดลงไปนะถึงเดือนมีนาคมนะคะหรือจนฝ่าหมอจันจะทำโซเมก อ่าเดือนต่อไปนะนะคะเป็นพลังงานนะ โอเคแนวโน้มในอนาคตนะคะ อืมนะคะเขาจะให้ความมั่นคงนะคะแสดงว่าทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เข้ามานะคะจะมีความมั่นคงฐานะดีไม่งั้นจะเปย์คุณได้ยังไงอะจริงปะ ว้าวโอ้โหหมอไม่อยากจะให้ดูเลยว้าวรอไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆที่รักอย่าเพิ่งเดี๋ยวหยิบไพ่ก่อน <laughs> บางที มันไม่มีผ้ารองมันหยิบยากนะ โอ้ว้าวเลยอ่ะ โอ้ว้าวเลยอ่ะอืมเนี่ยเห็นไหมคะ พบรักเจอเนื้อคู่นะคะคนที่เขาเรียกว่า คนที่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะใครรอคอยเนื้อคู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ว้าวนะคะ จะเจอเนื้อคู่ที่พร้อมมาเปย์ให้คุณเลยนะคะอันนี้นะอืม บางคนก็คุยคุยกันอยู่แล้วแหละนะตอนนี้นะหรือคุยกันตั้งแต่ ก่อนที่คลิปจะแรนดอมออกไปอะนะคะแบบ คุณก็คุยแล้วแหละอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะ นะคะเหมือนมีพลังงานเจอเนื้อคู่จะมีความมั่นคงคนไหนนะคะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่รอความรักนะคะมาแล้วจ้าเนื้อคู่ของคุณนะเขาพร้อมจะเปย์คุณทีเดียวละเอาละนะนะคะ ใครที่ นะคะแต่มีแต่นะแต่ คนไหนที่คนใดที่ไม่นะคะไม่เปิดใจเห็นไหมคุณสร้างกำแพงกับโซเมทเขาเข้ามาไม่ได้นะมีพลังงาน energy ที่นะคะกลัวนะคะกลัวใช่ไหมอ่ามีพลังงานที่กลัวคุณต้อง healing เยียวยาจิตใจถ้าคุณยังไม่เจอเพราะคุณมีกำแพงนะคะแล้วก็ใครที่เข้ามาคุณจะคิดเสมอว่าเขาไม่รักฉันจริงนะเขาไม่รักฉันจริงเขา นะคะเหมือนว่าคุณน่ะให้ความรักเขาไปคุณไม่ได้รับความรักกลับมาอืมนะคะคุณให้อย่างเดียวนะคะคุณก็เลยสร้างกำแพงเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดใจคุณสร้างกำแพงคุณมีความเครียดเศร้าวิตกกังวลนึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือคนในอดีตเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เจอคนที่พร้อมที่จะมาเนี่ยอันนี้จดทะเบียนสมรสเลยนะนะคะ เราจะเจอคนใหม่ที่ยังไม่เคยเจอกันนะคะนะคนใหม่จะเข้ามาดูแล support support แน่นอนนะเขามีความรักให้คุณคุณก็มีความรักให้เขา อันนี้คือแบบว่า นะคะ พร้อมจะเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Love Love Oracle <coughs> ขออภัยนะคะ Love Oracle ว่าอย่างไรคะ โซเมกนะ เดือน อ่า มีนา นะคะ ราศีสิงห์นะ คุณสิงห์นะคะ ราศีสิงห์นะ หมอพูดถูกนะ ราศีสิงห์นะ วันที่นะคะ จะลงไว้ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description จะมีบอกรายละเอียดนะคะที่รักนะ คนไหนเครียดคิดวิตกกังวลก็ให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็เช็คพลังงานได้ว่าเขาคนนี้ใช่ไหมนะคะ เพราะอันนี้เป็น general reading นะคะ เป็นแบบภาพรวมภาพสุ่มนะคะ อืม เขาบอกว่า looking at your photo นะคะ looking at your photo นะคะ มันจะตรงกับหกถ้วยนะคะ ภาพความทรงจำคุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหม แล้วก็คุณกำลังคิดถึงนะคะ คิดถึงเขาใช่ไหม เขาบอกว่า make new memory นะคะ make new memory ก็คือถ่ายรูปใหม่สินะคะ มีความรักเข้ามาใหม่ก็ถ่ายรูปใหม่นะ make new memory ที่ดีๆงามนะอ่ะความรักครั้งใหม่จะเข้ามา คนที่มาพร้อมจะเปย์ให้เรา ว้าว เห็นไหม คนที่พร้อมจะเปย์อยู่แล้วสิ ดูสิคุณดู Paradise อะ happy happiness นะคะ expression joy โอ้ playfulness โอ้ คุณดูสิ เหมือน เหมือน เหมือนเป็นการไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูน อืม นะคะ enjoying each other นะคะ อ่า มีความสุขนะคะ keep คุณกำลังจะมีความสุขนะคะ playfulness อ่า สิ่งดีๆ สนุกสนาน ความสวยงาม คือดีงามอ่ะ คนที่จะเข้ามาให้คุณมีความสุขพร้อมทั้งจะทำอะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นความรักที่ดีงาม อ่า เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เขาบอกว่า having fun นะคะ มันจะเป็นความสุข อืม นะคะ เขาบอกว่า happily single living in the moment เนี่ย คนไหนที่โสดใช่ไหม สมมติอ่ะคุณผู้หญิงโสดนะคะ time with friend คุณก็คุยกับเพื่อนนะคะ นะคะ ให้มีความสุข ปรึกษาเพื่อน อ่า คุยกับเพื่อน คุยกับเพื่อนผู้หญิง อะไรอย่างนี้นะ นะคะ ว้าว นะคะ ความรักคุณกำลังจะเข้ามานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์หรือใครสักคนหนึ่งที่รอ twin flame อ่า หยินหยางนะคะ ให้ balance ความรู้สึกนะคะ เนาะ เอาละนะ คิวปิดของ twin flame ของคุณจะทำงานนะ คุณจะได้พบเจอ twin flame ความรัก ความรักที่ดีงามของคุณแน่นอน ขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบ passion นะคะ อืม มีความสุขแน่นอนนะ keep พลังงานที่ดีงามไว้นะคะ เอาละนะคะ next coming นะ ขอดูวิชชี่นิดหนึ่ง ขอดูไพ่สามใบนะ โซเมกนะคะ ราศีสิงห์นะ เดือนมีนาคมนะคะ next coming นะคะ March โซเมก อ่ามีไพ่สองไม้เท้าเหมือนกันนะคะว้าว สิบถ้วยอ่ะอืม เขาจะมามอบความรักเขาจะมามอบความรักความรู้สึกให้คุณสิบถ้วยนะเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะคนที่รอคอยอ่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะการให้และได้รับเท่าเทียมกันนะ อันเนี้ยค่ะการให้และได้รับเท่าเทียมกันคนที่คุณรอคอยนะคะ รอคอยคืออะไรรอคอยคนนั้นที่จะทำให้คุณมีความสุขนะเป็นอยู่กันแบบครอบครัวนะคะอืมนะคะคนอยู่ทางไกลคนต่างชาติมีพลังงานเหมือนเป็นคนต่างชาติอ่ะอืมนะคะ เอาละนะคะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe นะคะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะคะหรือนะคะก็มีอ่ามีหมายเลขบัญชีไว้แบบจ่ายค่าครูเลี้ยงกาแฟหมอหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเป็นการขอบขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่นะคะโอนมาเนาะถ้าใครที่โอนทิปให้หมอหรืออะไรก็นะคะคอมเมนต์อ่าไว้ใต้ได้เนาะหรือว่าใครอยากแบบช่วยเหลือค่าอาหารช้างหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็นะคะบอกจำนวนยอดของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่า สามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้คือแอดไลน์ของคนที่พร้อมโอนแล้วก็ จัดเลขมงคลนะคะใต้หมุดนะคะหรือตรง description เนี่ยอ่านรายละเอียดก่อนให้เข้าใจนะคะอ่าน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 ให้เข้าใจก่อนแล้วก็ถึงจะแอดไลน์มานะคะเนาะเราจะได้ทำงานกันง่ายขึ้นนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะโซเมทของราศีสิงห์นะขอให้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ